วงการเกมมือถือในปัจจุบัน ถือว่ามีการพัฒนาขึ้นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นทางด้านกราฟิก ระบบการเล่นที่เรียกได้ว่าพัฒนาเข้าใกล้เกม พี ซี มากขึ้นเรื่อยๆเลยก็ว่าได้ ใครจะไปคิดล่ะ ว่าเกมบน PlayStation ทู บางเกม ปัจจุบันได้ port มาลงให้กับเกมมือถือแล้ว และแน่นอนว่าวงการเกมมือถือเติบโตขึ้นขนาดนี้จำนวนรายได้ที่ผู้พัฒนาเกมมือถือใหญ่ๆทำได้ ก็จะยิ่งมากขึ้นไปด้วย ที่เรียกได้ว่ารายได้ของเกมมือถือในปัจจุบันนี้ บางเกมสามารถทำรายได้มากกว่าเกม Triple A บางเกมอีก และตลอดปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมา เกมมือถือนั้นทำรายได้ไปอย่างมหาศาล ไม่ว่าจะเป็นการขายไอเทมในเกม หรือซื้อสิทธิพิเศษต่างๆภายในเกม วันนี้เราจะพาไปดูกันว่ามีเกมอะไรบ้าง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Gamer Inside และนี่คือ หก เกมมือถือที่ทำรายได้สูงที่สุดในโลก ตลอดปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมา ก่อนอื่นขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ Sensor Tower เว็บไซต์รวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับตัวเลขการเงินที่น่าเชื่อถือได้ของแอปพลิเคชันต่างๆจากทั่วโลก ซึ่งข้อมูลที่ได้มานั้นเป็นการรวบรวมข้อมูลตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม ถึง สิบสี่ ธันวาคม ปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมา เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปเริ่มกันเลยดีกว่า อันดับที่ หก Monster Strike เกมมือถือแอคชั่นสวมบทบาทเชิงฟิสิกส์ที่พัฒนาโดยบริษัทมิซี่ ไมซี่ หรืออะไรสักอย่าง โดยลงให้ทั้ง Android และ iOS การเล่นเกมของเกมนี้จะเป็นการตะลุย dungeon ไปกับ monster เพื่อสะสมประสบการณ์ monster นั้นสามารถวิวัฒนาการหรือรวมร่างได้ และในเกมนั้นจะมีระบบกาชาเพื่อเปิดหาและสะสม monster โดยจุดเด่นของเกมนี้อยู่ที่เอฟเฟกต์ของเกม และเสียงกระทบของการปะทะ ได้อารมณ์สะใจวัยโจ๋อย่างมาก โดยเกมนี้ออกมาให้เล่นตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม แล้ว และได้รับความนิยมจนนำไปทำแอนิเมชันด้วยในปี สองพันสิบห้า ที่ผ่านมา และก็เป็นที่นิยมจนถึงปัจจุบัน โดยในปี สองพันยี่สิบ สามารถทำรายได้ไปมากกว่า เก้าร้อยห้าสิบแปด ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐเลย หรือก็ประมาณกว่า สองหมื่นแปดพัน ล้านบาทเลยทีเดียว
Did you expect to get out of this?
อันดับที่ ห้า Roblox เป็นแพลตฟอร์มการสร้างเกมออนไลน์หลายผู้เล่น ที่ให้ผู้ใช้ได้ออกแบบเกมของตัวเอง และเล่นเกมประเภทต่างๆมากมายที่สร้างขึ้นโดยนักพัฒนาหรือผู้ใช้คนอื่นๆ โดย Roblox เป็นเกมเว็บและแอป ที่เป็นศูนย์รวมของเครือข่ายสังคมบนโลกเกมเสมือนจริง ที่ถูกสร้างขึ้นในรูปแบบของบล็อกต่างๆ ที่คล้ายคลึงกับเลโก้ พัฒนาโดย Roblox Corporation ลงให้บน พี ซี เป็นเครื่องแรกในปี สองพันหก และนำมาลงให้ iOS และ Android ในปี สองพันสิบสอง และ สองพันสิบสี่ ตามลำดับ โดย Roblox นั้นได้ให้สิทธิ์กับผู้เล่นในการซื้อขายและสร้างสิ่งของต่างๆ โดยเสื้อผ้านั้นสามารถซื้อกันได้ทุกคน แต่เฉพาะผู้เล่นที่สมัคร Roblox Premium ขึ้นไปเท่านั้นที่สามารถสร้างและขายได้ โดยก็เป็นที่นิยมมาจนถึงปัจจุบัน และในปี สองพันยี่สิบ นี้เอง Roblox ได้ทำรายได้ไปมากกว่า หนึ่งจุดหนึ่ง พันล้านเหรียญสหรัฐ หรือราวๆ สามหมื่นสองพัน ล้านบาทเลยทีเดียว อันดับที่สี่ Coin Master เป็นเกม casual สร้างเมืองจากทีมงาน Moon Active จากประเทศอิสราเอล ที่เปิดมาให้เล่นตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า ที่ผ่านมา โดยลงให้กับทั้ง Android และ iOS โดยเกมนั้นจะเป็นการเล่นออนไลน์ซะเป็นหลัก ไม่มีเนื้อเรื่องอะไรมาก โดยสามารถเข้าไปป่วนเมืองของเพื่อนๆคุณได้อีกด้วย โดยคุณจะสามารถอัปเกรดและย้ายเมืองไปได้หลากหลายที่กว่าเกือบ สามร้อย ทวีป โดยเกมจะมีระบบ Energy หรือก็คือกำหนดในการเล่นต่อวันได้แค่ไม่กี่ครั้ง และมีตัวเลือกเติมเงินเข้ามาในเกม ซึ่งแน่นอนว่าเข้าทางสายเปย์ตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า จนถึงตอนนี้ยังได้รับความนิยมอยู่ โดย Coin Master สามารถทำรายได้ไปมากกว่า หนึ่งจุดหนึ่ง พันล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ หรือ สามหมื่นสองพัน ล้านบาท ในปี สองพันยี่สิบ นี้เอง อันดับที่สาม Pokemon GO เกมมือถือจากซีรีส์ชื่อดัง ที่ใครๆก็ต้องรู้จักอย่างโปเกมอน ที่ออกมาตั้งแต่ปี สองพันสิบหก ให้ทั้ง Android และ iOS โดยเป็นการนำเทคโนโลยี เอ อาร์ และ Location Based ใช้ร่วมกับระบบ จี พี เอส เรียกได้ว่าตอนเกมเปิดตัวแรกๆ เราได้เห็นชาวไทยเดินจับโปเกมอนกันให้ว่อน และนอกจากเล่นบนมือถือแล้ว ยังสามารถใช้กับอุปกรณ์เสริมขนาดเล็ก ที่เรียกว่า Pokemon Go Plus ซึ่งเชื่อมต่อโดยใช้บลูทูธเพื่อแจ้งผู้เล่นว่ามีโปเกมอนอยู่ใกล้ตัว ผ่านแสง แอล อี ดี และเสียงเตือนเบาๆ โดยในเกมจะให้ผู้เล่นจับ ต่อสู้ ฝึกฝน และแลกเปลี่ยนโปเกมอนเสมือนจริง ที่มีอยู่ทั่วโลก และยังมีการซื้อไอเทมภายในเกมอีกด้วย โดยตั้งแต่เกมออกมาจนถึงปัจจุบันนี้ ก็ยังคงได้รับความนิยมอยู่ ถึงแม้อาจจะไม่ได้ mass แบบตอนที่เกมออกตอนแรก แต่ก็ยังมีผู้เล่นอยู่เรื่อยๆ โดยตลอดปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมา Pokemon GO ทำรายได้ไปกว่า หนึ่งจุดสอง พันล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปี หรือประมาณ สามหมื่นห้าพัน ล้านบาทเลยทีเดียว อันดับที่สอง Honor of Kings หรือ อาร์ โอ วี ที่เรารู้จักกันในประเทศไทยนี่แหละ โดย Honor of Kings นั้นเป็นชื่อสากล พัฒนาโดยทีมมีสตูดิโอและจัดจำหน่ายโดย Tencent บริษัทเกมยักษ์ใหญ่จากประเทศจีน ลงให้กับทั้ง Android และ iOS ตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า ที่ผ่านมา เป็นเกม โมบ้า บนมือถือที่ปัจจุบัน เกมเติบโตขึ้นมาจนกลายเป็นเกม e-sport ที่มีการแข่งขันชิงเงินรางวัลอย่างมากมาย อีกทั้งยังฮิตกันทั่วโลกอีกด้วย ซึ่งรายได้ทั้งหมดก็มาจากการขายตัวละคร หรือการขาย skin ต่างๆภายในเกม ที่สายเปย์มากหน้าหลายตา พร้อมที่จะควักกระเป๋าออกมาจ่าย ให้กับสิ่งสวยงามเหล่านี้ ไม่ว่าจะในไทยหรือเทศ โดยตลอดปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมานั้น ทำรายได้ไปมากกว่า สองจุดห้า พันล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ เจ็ดหมื่นสี่พัน ล้านบาททั่วโลก แหม่ เรียกได้ว่า สอง เท่าของอันดับก่อนหน้านี้เลย อันดับที่หนึ่ง PUBG Mobile เกม Battle Royale ที่เริ่มมาจาก mod ชื่อดังอย่าง DayZ Battle Royale และได้รับแรงบันดาลใจมาจากภาพยนตร์ญี่ปุ่นในเรื่อง Battle Royale ในปี สองพัน แต่พัฒนาต่อยอดจนมาเป็นเกม Player Unknown Battleground ลงให้บน พี ซี แบบ Early Access ในปี สองพันสิบเจ็ด และวางจำหน่ายเป็นตัวเกมเต็มในปลายปีเดียวกัน และในปี สองพันสิบแปด บริษัทเกมยักษ์ใหญ่ของจีนอย่าง Tencent ได้เข้าไปซื้อลิขสิทธิ์พัฒนาลงให้กับมือถือทั้ง iOS และ Android และเปิดฟรีให้เล่นอีกด้วย และด้วยกระแสเกม Battle Royale ที่บูมมากๆในช่วงนั้น บวกกับเกมมือถือที่เข้าถึงทุกคนได้อย่างง่ายดาย ทำให้ผู้เล่นเกม PUBG Mobile เพิ่มขึ้นเป็นอย่างมาก และแน่นอนว่าเกมฟรีมักจะมาพร้อมกับระบบเติมเงินซื้อไอเทมสวยงาม หรือจะเป็น Battle Pass ในเกมที่ทำรายได้ไม่แพ้กัน และเกมนี้ยังก้าวไปสู่วงการ e-sport ที่มีการแข่งขันชิงเงินรางวัลมากมายในโลกอีกด้วย โดยตลอดปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมานั้น PUBG Mobile ทำรายได้แซง Honor of Kings ไป โดยเฉียดฉิวไปแค่ สองจุดหก พันล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปี หรือประมาณ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาททั่วโลก และที่สำคัญมันเป็นบริษัทเดียวกันด้วยนะ ก็จบไปแล้วสำหรับ หก อันดับเกมมือถือที่ทำรายได้มากที่สุดในปี สองพันยี่สิบ แล้วพวกคุณล่ะ เสียตังค์ไปให้กับเกมไหนบ้าง สุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเรา Gamer Inside เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไปด้วย รักน้อยๆแต่รักนานๆนะครับ และที่สำคัญช่องนี้มีคนพากย์สองคนนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ